ผีดุที่หาดแม่รำพึง จอจันระยอง เมื่อราวเจ็ดปีก่อน ผมไปเที่ยวระยองตามคำชวนของเพื่อนชื่อ สมชัย ที่ทำงานธนาคารอยู่บ้านฉาง ได้ไปเที่ยวบ้านแกลง อนุสาวรีย์สุนทรภู่ สวนสน ชายหาดสวยงามหลายแห่ง เช่น หาดไทรปากน้ำเมืองระยอง หาดแม่พิมพ์ หาดบ้านเพ ที่ลงเรือข้ามไปเกาะเสม็ดได้ เพื่อนเล่าว่าเกาะเสม็ดนั้นชาวบ้านเรียกกันว่าเกาะแก้วพิสดาร ที่เป็นฉากในวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี หาดแม่รำพึงชื่อดังมากในเรื่องผีดุ เชื่อว่าเป็นหาดผีสิง หรือหาดกินคน สาเหตุเพราะมีคนจมน้ำตายทุกปี บางปีก็หลายคน โดยธรรมชาติก็คือ คลื่นลมแรง กับพื้นทรายใต้น้ำยุบลงเป็นแอ่งลึก แม้จะเล่นน้ำตื้นๆก็อาจหลุดลงไปในแอ่งมรณะได้ง่ายดาย หลายๆคนอาจทะลึ่งตัวขึ้นมาได้ทัน แต่หลายคนก็ชะตาขาด เมื่อโผล่ขึ้นมาจะโดนคลื่นลูกโตๆโหมซัดจนจมหายลงไปใต้น้ำ ขาดใจตายกลายเป็นผีเฝ้าหาดมานับไม่ถ้วน เหตุนี้เองจึงเรียกว่าหาดผีดุ หรือหาดกินคน เชื่อกันว่าคนที่ตายซ้ำตายซ้อน วิญญาณจะสิงสู่อยู่ที่นั่น เรียกว่าผีน้ำบ้าง พรายทะเลบ้าง คอยเรียกคนชะตาขาดไปอยู่ด้วยกัน บ้างก็เชื่อว่าเมื่อเอาชีวิตคนอื่นได้ตัวเองก็จะได้ไปผุดไปเกิด บ้างก็เชื่อว่ามีผีเจ้าถิ่นดุร้ายมาก คอยฆ่าวิญญาณดวงใหม่ๆเพื่อเอาไปเป็นบริวาร สมชัยเล่าว่า มีคนโดนผีหลอกหลายคนมาเล่าให้ฟังว่าเห็นร่างใครบางคนเดินวนเวียนอยู่ตามชายหาดตอนกลางคืน พอเห็นหน้าดำมะเมื่อม ในตาแดงจ้าราวถ่านไฟ ก็รู้ว่าเป็นผีเจ้าถิ่นแน่นอน ไม่ว่าใครที่เห็นภาพสยองขวัญก็ล้วนแต่แผดร้องด้วยความหวาดกลัว ออกวิ่งเตลิดเปิดเปิงไม่คิดชีวิตกันทั้งนั้น บางคนถึงกับสลบคาที่ บางคนก็จับไข้เพ้อคลั่งไปหลายวัน วันสุดท้ายที่ระยอง เพื่อนก็พาผมไปเที่ยวหาดแม่รำพึง ตอนสายวันอาทิตย์นี้ผู้คนคึกคัก ทั้งพ่อค้าแม่ขาย นักท่องเที่ยวขวักไขว่หนาตา บ้างก็เดินเล่นกัน หยุดชมวิว และถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกัน สายลมพัดโชยไม่ขาดระยะ ชายหาดกว้างขวางร่มรื่น ดูแล้วน่าสบายใจมากกว่าน่ากลัว ผมเห็นผู้คนลงไปเล่นน้ำ ดำผุดดำว่ายอย่างสนุกสนาน หนุ่มสาวสาดน้ำใส่กัน เสียงหัวเราะเริงร่าดังอยู่ตลอดเวลา สมชัยเล่าว่าช่วงนี้ไม่ใช่หน้ามรสุม คลื่นลมสงบ ถือว่าปลอดภัยสำหรับคนที่จะลงไปเล่นน้ำ แม้จะมีป้ายบอกให้ระวังอันตรายก็ตาม เพราะถ้ามีคลื่นลมแรงจะปักธงสีแดงไว้เตือนภัย และห้ามลงเล่นน้ำเด็ดขาด เมื่อนึกถึงภาพชายหาดตอนกลางคืนคงเปล่าเปลี่ยวน่าดู คนที่ต้องไปหาหอยหาปูต้องใจกล้าพอสมควร ได้ข่าวว่ามีคนถูกผีหลอกจังๆหลายราย ทำให้ต้องไปกันเป็นกลุ่มพอให้อุ่นใจ หรือไม่ก็เลิกไปเดินท่อมๆที่ชายหาดอีกแล้ว เพราะไม่อยากเสี่ยงกับการขวัญหนีดีฝ่อโดยใช่เหตุ ทันใดนั้นเอง เสียงผู้หญิงหวีดร้องก็ดังก้องไปทั้งชายหาด คนอื่นๆหันขวับไปด้วยความตกใจ ภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้าทำให้ตกตะลึงพรึงเพริดไปตามๆกัน นั่นคือ ชายคนหนึ่งกำลังพลุบผลุบโผล่โผล่อยู่ในน้ำใกล้ๆหาด สองมือชูว่อนขอความช่วยเหลือ ในตาเหลือกลานบ่งบอกถึงความหวาดกลัวสุดขีด ก่อนจะจมวูบลงไปในคลื่นลูกใหญ่ที่โหมซัดในบัดดล ชายหนุ่มสองคนนุ่งกางเกงอาบน้ำยืนอยู่บนหาด รีบพุ่งตัวลงน้ำเข้าไปช่วยเหลือทันที ขณะที่คนอื่นๆก็วิ่งเข้ามายืนดูด้วยความตื่นเต้น ผู้หญิงสูงอายุ สองถึงสาม คนถึงกับเป็นลมลมพับไปด้วยความตกใจสุดขีด เราทั้งสองวิ่งเข้าไปดูด้วยใจเต้นระทึก พร้อมกันนั้นชายสองคนก็ช่วยกันลากคนจมน้ำขึ้นมาบนหาดได้อย่างทุลักทุเล แล้วทิ้งตัวลงนอนแผ่หรา หายใจถี่เร็วด้วยความเหนื่อยหอบ และอ่อนเปลี้ยกันทั้งสามคน ท่ามกลางไทยมุงที่ถามกันแซดว่าเกิดอะไรขึ้น ว่ายน้ำเป็น หรือเปล่า เล่นน้ำตื้นๆคลื่นก็ไม่แรง คงจะหลุดลงไปในแอ่งมรณะที่เป็นกับดักทะลึ่งตัวขึ้นมาโดนคลื่นลูกโตๆซ้ำเติม ซึ่งเป็นสาเหตุหลักในการฆ่าชีวิต และกลืนกินผู้คนมาแล้วมากมายอย่างแน่นอน ชายหนุ่มที่รอดตายอย่างหวุดหวิดลุกขึ้นมาเสยผม มองเห็นไหล่กว้างออกกำยำ เขาเล่าว่าพวกเขาทั้งสามคนมาจากกรุงเทพว่ายน้ำแข็ง และไม่ได้เท้าหลุดพื้นแน่นอน เขากลืนน้ำลายเฮือก ก่อนจะเล่าต่อด้วยเสียงแหบเครือ ผมยืนอยู่ในน้ำตื้นๆเหนือเอวขึ้นมานิดหน่อย กำลังกวักมือเรียกเพื่อนให้ลงมาเล่นน้ำด้วยกัน จู่ๆก็มีอะไรไม่รู้มาพันขา แล้วดึงวูบจนผมจมดิ่งลงไปเลย มันคล้ายกับมือคนจริงคนจริง เสียงผู้หญิงวีดวาย บางคนก็ยกมือปิดปาก ตอนนั้นไม่มีใครอยู่ในน้ำแม้แต่คนเดียว เสียงคลื่นลมสาดซ่าฟังเผินๆเหมือนมีใครกลุ่มหนึ่งกำลังหัวเราะเย้ยหยันมาจากใต้ทะเล ฟังแล้วขนลุกเกรียวไปทั้งตัวเลยครับ